พี่ซื้ออันนี้มาลองที่แกะเมล็ดแบบอัตโนมัติจะมาลองกับทั้งสามต้องขอบคุณแบรนด์ตรามือด้วยนะคะเขาส่งของมาให้เราเพิ่มด้วย วิธีใช้ของเขาก็คือกดเปิดตรงนี้กึ๊กแล้วคุณก็หยอดไปตรงนี้แล้วเครื่องเนี้ยก็จะแกะเมล็ดให้เราได้อย่างง่ายดายช่องเนี้ยเขาจะมีขนาดที่ไม่เท่ากันนะ เริ่มตั้งแต่ เก้า มม ไปจนถึง สิบสอง มม ตอนที่พี่ซื้ออะราคามัน ร้อยสามสิบเก้า บาท เขาไม่มีถ่านให้นะ ใช้ถ่าน สาม เอ สี่ก้อน เรามาเริ่มกัน เปิดเครื่องก่อนกึ๊ก เครื่องไม่มีเสียงแผงตรงเนี้ยเราสามารถกดได้กึกหนึ่ง แล้วเขาก็จะทำงานจะหมุนหมุนไปเรื่อยๆ เราก็ดูเลยเมล็ดฟักทองของเรามันไซส์ไหน เราก็โจะลงไป นี่ โอ้เมื่อกี้น้องเขาถุยแบบแยกออกมาให้เลยต้องมีอะไรมาลองไหมเนี่ย น้องเขาจะได้ไม่ถุยสเปะสปะ ใส่ลงไป เขาอ้าออกละ ใส่เข้าไปพร้อมกันไป อันนี้ก็แตก อุ้ยอุ้ยเอาต่อมาที่เม็ดฟักทองลงไปเลย ไม่ผ่าน ก็ก็ยัง นี่ สวัสดีครับ ฟักทองเหมือนต้องหาช่องที่มันพอดีกับน้องเขาหน่อยอะไม่งั้นเขาไม่ทำงานให้ อุ๊ยอ้าวคายทิ้ง